ร้องเพลงให้ฟัง
มันติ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 เท่านั้นครับมันติ
มันติคุยอะไรสัตว์
มันติคิวเยอะคิวเบิบบับเบิบบับเลยอะ
ไหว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 ต่อได้
ถ้า
ต่อได้พี่ต่อได้
ถ้าผมไปมันติผมใช้แบ็คโพลิสได้ไหมนั่นแหละ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ต้อง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นามสกุลห่วงห้ามครับนามสกุลห่วงห้ามเนาะ
ท็อปส่งของ
ส่งอะไรพี่
อาทิตย์บอก
ไม่มีให้ส่งทำไงพี่
ต้องมีมึงมีอยู่แล้วเอาสาวมาช่วยฟาร์มขนาดนั้น
ขาดบี
มึงฟาร์มคูณสี่
ขาดบีฟองเชอร์
เขาฟาร์มอยู่วันเป็นวันด้วยเฮีย
มึงฟาร์มคูณสี่อ่ะคูณสี่คูณห้าคนอื่นเขาฟาร์มคูณสอง
สามคนถูกแล้วเนาะ
ฟาร์มคูณสอง
ใช่ไหม
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
สามคนเพราะว่าสล็อตเรามีเท่าไหร่วะ12
กูฟาร์มคูณ 1.5 ด้วยเพราะอีกคนมาเว้นวันเว้นวัน
ชิวไงชิว
เป็นไม้ดีกว่าวะ
มึงอารมณ์ไหน โดนลำอ่ะโดนลำโคตรง่าย
เฮ้ยแต่นี่นะ
แต่ถ้าเธอยังไม่หยุด เป็นความน่ารักของใคร แต่ถ้าเธอยังไม่หยุด
ไปนั่งขับรถแล้วก็แบบ
ก็วางไว้เฉยวางไว้เฉยไม่ต้องอุ้มไม่ต้องอุ้ม
กูดูให้
วางไว้เฉยเราคุยเลยเราต้องไปคุยกับสภาคุยกับสนอยู่แล้วว่าเราจะเอาคนนี้หายนะเขาก็จะติดต่อให้เขาก็ไม่อะไร
เขาผิดสัญญาแก๊งถูกปะ
ใช่เราต้องไปคุยถ้าเราจะอุ้มใครหรืออะไรเกี่ยวกับอย่างเงี้ยเราต้องไปบอกตำรวจสภาก่อนไม่ใช่ว่าแบบเหมือนตอนบีทีที่แบบอยู่ๆก็อุ้มอย่างเงี้ยตำรวจมามันไม่ได้
มีคำถาม
คุณปันว่าไงครับ
คือผมจะไป
มาสภาว่าถ้ามีปัญหาตีจะตีถึงจะอุ้มเลยครับว่า
แต่
ว่าไงคุณปันขออีกที
มันไม่ว่างก็อุ้มหายไปเลยไม่ต้องให้มันเสียเวลา
พี่ขอบคุณปันหน่อยพี่ขอบคุณปันก่อน
คือผมจะ
ว่าไงครับคุณปัน
ได้บิดประชาชนครับแค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ยปันไม่ได้พูดสักคำเลย
ผมได้บิดประชาชนแค่นั้นแหละระวังไม้นะ
ระวังเด้อระวัง
ค่อยเข้าค่อยเข้าเข้าพร้อมกัน
ขอเล่นไม้นะขอเล่นไม้นะ
มาเล่นรวมซ้ายไม่เกี่ยวซ้ายไม่เกี่ยวซ้ายสภามีแก๊งดี
วนขวามาวนขวามาวนขวามากลับขวามากลับขวามา
อย่าหลุดนะรอโนอีโมด้วย
โอบเลย
ขอปิดขวา
เพื่อนโดนปิดเพื่อนโดนปิดหนึ่งคน
จับคู่สองเลย
เองสวย
ชุบคนหนึ่งครับ
กันคนนึง
เจ็บจัดเจ็บจัดตัวนี้เจ็บจัด มานี่หน่อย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 
พี่ปล่อย
ตาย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 
เออไอ้เหี้ยหนุ่ยไอ้สัตว์
ปล่อยผมคนนึงปล่อยผมคนนึง
ปล่อยให้เดี๋ยวปล่อยให้
ตายตาย
ยืนให้หน่อย
ในบูธยืนในบูธหน่อยยืนในบูธหน่อย แย่งกัน
โทษพี่ตา
เล่นเลยเล่นเลยเล่นปล่อยเลยครับปล่อยเลยปล่อยเลยไปพี่มีดเล่นเลยไปมีดเล่น
อีโก้จัด
ตายตายตาย
เหลือคนหนึ่ง
ตัวเกิดหน่อยครับ
โอ้โหพี่โอ้พี่โอ้พี่
เจ็บแล้วเจ็บแล้วยืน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 
ไม่เกี่ยว
ไปยืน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 ไป
ตายตาย
สวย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 
ทุกคนครับ D9 ไม่อีโก้ทุกคน
มันยากเลยวะมึงบูทกันเองเว้ยมึงบูทเพื่อนเว้ย
อันนู้นคือมึงทำอะไรก็ทำไม่เล่นละไม่อยากคุยกับมึงละวันหนึ่งนั่นแหละ
เออเรื่องของมึงเฮ้ยเฮียกูไม่อยากเล่นกันแหละไอ้สัตว์ เป็นอย่างเงี้ยนะไอ้สัตว์
พี่โอผมบอกแกงแล้วพี่
เอาเรื่อง
ไปไหนน้อง
เดินแล้วเขาไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย
เบื่ออะไร
อะไรเรเดียนเรเดียนเนาะ
ไม่เคยเอาเรื่อง
ไอ้เฮียอะไรกูนักหนาเนี่ย
เออเกี่ยวอะไรกับเรเดียนเรเดียนเขาไม่อะไร
เขาเดินแล้วแบบเขามาชนหน้าผมเขามองหน้าผมเงี้ยผมก็แทงเขาได้ไหม
โอ้ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
ก็บ้าอะไร
ได้ไปใช่ไหม
โหลครับคือถ้าผมไปบิดของประชาชนนี่ผมคือก็คือประชาชนก็คือเขาทำอะไรผมไม่ได้ใช่ปะ
ตำรวจเลยประชาชนก็ตำรวจ
ไม่ถ้าเป็นในเรเบลตำรวจทำอะไรไม่ได้อยู่ดี ถูกไหม
ก็คงอะไรไม่ได้แต่ถ้าไม่รู้เหมือนกันวะ
ให้เขาขึ้นแก๊งมาตีแต่นั่นแหละ
ขออนุญาตไปบิดเลย
เนี่ย เขาเรียกว่าการซื้อเรื่อง
ไม่จะทำอะไรไอ้ทำอะไรทำอะไรก็อ่านกดเอาให้ชัวร์
อ่านแล้วครับอ่านถามนายกแล้วครับ
เอาให้แบบไม่กระทบต่อ
แต่มันมีกฎอยู่นะว่าห้ามไปกดประชาชนอ่ะ
งั้นก็ ชิวงั้นก็ชิว
เอ้าไม่ได้โกรธก็บิดของอ่ะอันนี้กดเหรอครับ
เออมันไม่รู้ว่ะมัน บิดไป
เอาของกันนำไปเบมา
เฮ้ยบิดไปเฮ้อะนี่คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
หยอกไปพิจารณากัน
เอาให้ชัวร์เอาให้ชัวร์ต้องเอาให้
เมื่อกี้ตัวชุบมึงไม่ต้องไป
ไม่คือ
เฮียอีแรงลงเฮีย
ผมนอน
คุยกันเลยเออ
ไม่พอจะชุบปันใช่ปะกูโดนดึงศพออกจากมือสองรอบ
ปูมกูอยู่ไหน ปูมมา
พี่ ก่อกับเพนจับ
ก่อกับเพน
ปกติไม่แจกเหรอปกติแจกหรือเปล่า
แจกปกติพี่
อันนี้พี่ขอให้เด็กใหม่ก่อนได้ไหม
พี่ก็ไม่รู้นะว่าโยคือแบบพี่ airdrop เสร็จพี่แจกตลอดอ่ะพี่พวกนั้นแหละ
จริงจริงจริงน้อยใจว่ะน้อยใจ
น้อยใจว่ะน้อยใจว่ะ